มาแล้วค่ะในที่สุดก็ได้เห็นหน้าค่าตา Jackson wang กันแล้วนะคะทุกคนในรอบ 15 วันนะพร้อมบอกว่าจะไปปารีสนะจ๊ะ โดยลุคของพ่อที่สนามบินในวันนี้นะคะ ก็คือใส่หมวกใส่ผ้าพันคอใส่ชุดของหลุยทั้งตัวทุกคน คือทรงคุณชาย Louis Vuitton มากๆนะคะ คือดูหล่ออะทุกคน แล้วก็มีคนตาดีนะคะ แอบเห็นปอยผมของ Jackson wang ด้วยว่ามันมีปอยผมเล็กๆนะคะ มีอมม่วงนิดๆไม่แน่ใจว่าพ่อเปลี่ยนสีผมใหม่ หรือว่าไปกัดสีผมมาแล้วมันดูดสีรอบๆข้าง เป็นการหักเหของแสงทำให้เกิดแสงสะท้อน อันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะทุกคน อันนี้ต้องรอดู มีเฉลยแน่ค่ะ เดี๋ยวไปงานของ Louis Vuitton เนี่ยปารีสแฟชั่นวีคเนี่ยเราเห็นแน่นอน จริงๆแอดก็แอบสงสัยอยู่แล้วล่ะค่ะว่ารอบนี้ Jackson wang เนี่ยจะไปปารีสหรือเปล่า จริงๆแอดไม่ได้รู้กำหนดของ LV นะ แต่แอดก็แอบคาดเดาตารางงานนะคะ ในวันที่ 18 ซึ่งมันตรงกับวันประมูล ตอนแรกเนี่ยก็มาอัพรูปเดียวค่ะ คือทำคลิปแล้วก็ต้องล้มคลิปอีก เพราะว่าพ่อมาลงอีกรูปนึงนะคะ ในรอบนี้เนี่ยแท็ก Jupiter Official นะคะ ซึ่งก็ทำให้ค่อนข้างแน่ใจว่าทาง Jupiter Official เนี่ยน่าจะมีการเปิดแกลเลอรี่แสดงสินค้าค่ะ ที่ Jackson wang เนี่ยจะนำไปประมูลนะ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของที่ Jackson wang เนี่ยออกแบบร่วมกับ Jupiter ด้วย ซึ่งในตอนแรกอะค่ะ เราไม่ได้เห็นกำหนดการในการเปิดแกลเลอรี่เหมือนทุกๆ ครั้ง เอาจริงๆนะคะแอดก็ยังไม่เห็นกำหนดการทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็คือเดาจากการที่ Jackson wang เนี่ยแท็ก Jupiter Official เท่านั้นเลย แต่โดยปกติแล้วอะค่ะ พวกงานศิลปะหรือสิ่งประดิษฐ์เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีการเปิดแกลเลอรี่เพื่อแสดงสินค้า แต่แอดขอบอกก่อนนะคะว่าอันนี้มันเป็นแค่การคาดเดาว่าจะมีนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ แต่ที่มีแน่ๆนะคะก็คือ Paris Fashion Week นะคะ ซึ่งรอบนี้พ่อก็น่าจะไปหลายวันอยู่นะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 21 ก็น่าจะเป็นการถ่าย ก็คือในตารางงานนะคะ มันจะมีการถ่ายแบบแฟชั่นนะคะ ก็น่าจะเป็นการถ่ายที่ฝรั่งเศสเลย ในการจบตารางงานที่คาดว่าจะเป็นงานที่ฝรั่งเศสก็คือวันที่ 21 ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีงานอีกทีหนึ่งคือวันที่ 29 นะคะ แต่ที่เรารู้กันก็คือวันที่ 25 นะคะ จะมีการ Q&A นะคะกับทางนายแก๊ก อันนี้ก็จะเดาอีกค่ะว่าไม่แน่ใจว่าจะกลับหลังจากวันที่ 21 เลย หรือว่าจะอยู่รอจนถึงวันที่ 25 คือจบอีเวนต์การประมูล ไม่แน่ใจนะคะทุกคน หรืออาจจะเป็นตารางงานยาวจนถึงวันที่ 29 ในฝรั่งเศสก็ได้ แต่คิดว่าวันที่ 29 น่าจะเป็นอีเวนท์ที่จีนค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ทุกอย่างคือการคาดเดาล้วนๆเลยทุกคน ไม่ได้มีอะไรที่ inside เลยนะทุกคนนะแอดก็คือคาดเดาตามสถานการณ์เท่านั้นเองนะคะ ยังไงเราก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ แล้วก็รอดูตารางงานเดือนหน้าด้วยไม่รู้ว่าจะมีไหม เพราะว่าเดือนนี้นี่คือแบบตัดจบสุดๆเลยนะคะ คือแค่ไม่กี่วันเองนะคะ ในตารางงานอย่างที่เราเห็นนะ ก็เดี๋ยวในงาน Louis Vuitton นะคะ เราก็มาลุ้นสีผมพ่อกันว่าพ่อจะเปลี่ยนสีผมไหม หรือว่าเป็นแค่สีอ่อนที่มัน มันเป็นแค่การหักเหของแสงนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนสีผมจริงๆ ถือว่าเป็นความคืบหน้าในการทำงานได้ไหม เพราะว่า Jackson wang คงไม่มานั่งกัดสีผมเล่นๆนะทุกคน แล้วก็แอบคาดหวังว่าจะเป็น Magic Man ด้วย วันนี้ก็มาชวนคุยกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่จริงเลยนะ เป็นการคาดเดาล้วนๆนะทุกคน วันนี้ก็เอามาฝากกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ